สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TW เที่ยวเพลิน Channel และตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่ โดนใจสายบุญที่ต้องการหาที่พึ่งทางใจ ผมแนะนำเลยวัดพระธาตุดอยคำสักการะขอพรกับหลวงพ่อทันใจ ส่วนทางขึ้นก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับ ค่อนข้างง่ายและสนุกดีนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณหน้าวัดเป็นที่เรียบร้อย คนส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนต่างพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับ ที่นิยมเข้ามากราบไหว้สักการะขอพรกัน อากาศก็ไม่ร้อนมาก แต่แนะนำให้พกพัดลมตัวเล็กๆมาด้วยนะครับ และส่วนที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นช้างปู่กำงาเขียวและช้างปู่ตำงาดอกนะครับ เชื่อกันว่าให้เดินลอดท้องช้าง3รอบขอพรบารมีโชคลาภอำนาจวาสนานะครับ มาตรงนี้ก็จะเป็นองค์อัธนีสวนและพญากากะวานอนนะครับ ซึ่งสามารถเข้าไปกราบไหว้ขอพรกันได้นะครับ และมาถึงบริเวณทางเข้าตรงนี้ก็จะมียักษ์อยู่2ตน นั่นก็คือยักษ์ปู่สีขี้หลักกับยักษ์ปู่สมเป้าทรัพย์นะครับ คือผมจะไม่เจาะรายละเอียดประวัติอะไรมากมายนะครับ เพราะว่ามันมีค่อนข้างจะเยอะ แต่ถ้าท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เดี๋ยว EP หน้าผมจะทำประวัติเล่าให้ฟัง และในส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านในนะครับ ดูสวยงามมาก ผู้คนก็จะเดินทางกันมาเรื่อยๆ แบบไม่ขาดสายกันเลย และเราจะสังเกตเห็นว่ารอบๆเจดีย์จะมีองค์รูปปั้นที่เกี่ยวข้องกับการสร้างวัดดอยคำอยู่ด้วยนะครับ สามารถเข้าไปกราบไหว้ขอพรกันได้นะครับ อ้อลืมบอกไปตอนเราเข้ามาในวัดเราไม่ต้องถอดรองเท้ากันนะครับ เพราะว่าพื้นมันค่อนข้างจะร้อน และส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพระเจดีย์ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้นะครับ ดูสวยงามมาก แต่ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าเราสามารถเดินขึ้นไปได้ไหม แต่ผมสังเกตเห็นว่าเขาจะยกมือไหว้บริเวณด้านล่างกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นองค์รูปปั้นนะครับ เราสามารถเข้าไปกราบไหว้ได้ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความศรัทธาของเราด้วย และภายในวัดเองก็จะมีจุดทำบุญทั่วไปด้วยนะครับ นั่นก็คือทำบุญตามวันเกิดนั่นเอง และตอนนี้ผมก็มาถึงจุดไฮไลท์ของวัดพระธาตุดอยคำแล้วนะครับ นั่นก็คือกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อทันใจ ส่วนตรงนี้ขั้นตอนก็ง่ายๆนะครับ เรามาหยิบธูป3ดอกกันตรงนี้ บริจาคเงินตามศรัทธา ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็ไม่ว่ากัน ก็ไม่ได้เคร่งครัดอะไร และเราก็เอาธูป3ดอกที่หยิบมาไปจุดในตะเกียงบริเวณนี้นะครับ ค่อยๆจุดนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนอะไร ช้าๆได้พระเล่มงาม อันนี้ล้อเล่นนะครับ รีบหน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่าคนเยอะ จากนั้นเรามากราบไหว้สักการะขอพรกันตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมากราบไหว้ขอพร ขอบนทั่วไปกันนะครับ การงาน การเงิน ถูกหวยรางวัลใหญ่ ความรักกับพระนางจามเทวี ที่อยู่บริเวณหน้าวัดนะครับ ซึ่งคนในต่างพื้นที่ต่างจังหวัดจะเห็นผลดีมากๆ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อความศรัทธานะครับ บางคนถึงกับต้องมาแก้บน โดยการนำดอกมะลิมาถวายถึง 10,000 พวง 500,000 พวงเลยนะครับ ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นจุดบริเวณด้านนอกนะครับ หรือจุดชมวิวทิวทัศน์นั่นเอง ก็จะมีองค์พระพุทธรูปรูปใหญ่ที่สามารถมองเห็นจากด้านล่างได้ ผมว่าหลักๆก็ดูสวยงามสบายตามากนะครับ ตรงนี้มีจุดถ่ายรูปเยอะแยะมาก อ้อ วัดดอยคำนอกจากขับรถขึ้นมาแล้ว เรายังสามารถเดินขึ้นมาได้ด้วยนะครับ ใครชอบความท้าทายก็ลองมาพิสูจน์กันได้ หรือคนมาเป็นคู่ก็ลองมาเดินด้วยกันได้นะครับ พิสูจน์รักแท้กัน อันนี้ก็เป็นทิวทัศน์จากด้านบนนะครับ ใครชอบบรรยากาศแนวนี้ต้องมาแล้ว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นองค์พระพุทธรูปขนาดใหญ่นะครับ และที่เรามองเห็นจากข้างล่างก็จะเป็นองค์นี้นะครับ ดูงดงามมาก กลับมาจุดนี้จุดข้างในวัดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดทำบุญทั่วไปนะครับ ปิดทองเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่คนส่วนใหญ่นิยมมาทำกัน หลังจากที่เรากราบไหว้หลวงพ่อทันใจเสร็จแล้ว ก็จะมาทำบุญปิดทองต่อในจุดๆนี้นะครับ และมาตรงนี้ก็จะเป็นจุดตีระฆังนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตอยู่เย็นเป็นสุข อย่าตีดังจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวคนหันมุมดูให้ตีพอดีพอดี และสำหรับสายโสด ขอพรเรื่องความรักกับพระนางจามเทวีก็ที่จังหวัดลำพูนก็มีนะครับ ผมเคยได้ยินมาว่าขอเรื่องการงานก็ขึ้นอยู่ที่ความสามารถขยัน ขอเรื่องถูกรางวัลก็ขึ้นอยู่ที่โชคลาภขอเรื่องความรักก็อยู่ที่วาสนา ตอนนี้ผมก็กลับมาอยู่ด้านล่างดอยคำแล้วนะครับ ระหว่างทางก็จะแวะมากราบไหว้ขอพรปู่แสะย่าแสะด้วย ปู่แสะย่าแสะจะเป็นตำนานพื้นบ้านที่กล่าวถึงยักษ์สองผัวเมีย ที่เชื่อกันว่าเป็นต้นเค้าบรรพบุรุษของชาวลัวะทำหน้าที่รักษาผืนป่าบ้านเมืองเชียงใหม่ด้วยนะครับ ในทุกๆปีก็จะมีประเพณีที่เรียกว่าเลี้ยงดงด้วยนะครับ ก็คือในพิธีจะมีนำควายตัวผู้มาเชือดเป็นเครื่องเซ่น เชิญวิญญาณมาเข้าร่างทรงนะครับ กินเนื้อแบบสดๆ และก็จะมีการทำนายดวงชะตาบ้านเมืองด้วยนะครับ ปัจจุบันนี้พิธีอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ ถ้ามีโอกาสผมจะพาไปชมกันนะครับ ส่วนวิธีกราบไหว้ก็ไม่ยากมากนะครับ ก็คือไปบูชาธูปเทียนและน้ำมันพืชณจุดนี้ จากนั้นก็ขึ้นไปกราบไหว้ขอพรกันได้เลยครับ และทริปเที่ยวเพลินของวันนี้ทำเอาอิ่มบุญกันเลยทีเดียว หากใครมีที่ไหนแนะนำอยากให้ไป คอมเมนต์บอกกันมาได้เลย และสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ